สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ให้นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กับคำภาวนาว่าพุทโธ ยึดโยงจิตไว้กับเสาประโคนใหญ่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการภาวนาคำว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ หายใจคล้ายๆกับถอนลมหายใจเบาๆให้เห็นตลอดกองลม หายใจเข้าให้สุดหายใจออกให้สุด เพื่อที่จะได้เห็นตลอดกองลมกระทบสามจุด เพียรพยายาม ส่วนท่านที่ไม่สะดวกก็ให้นั่งตามอัธยาศัย ให้ภาวนาพุทโธหายใจเข้าหายใจออกให้เห็นลมกระทบที่ปลายจมูกผ่านลงไปที่หน้าอกลงไปที่ท้อง ออกจากท้องกระทบหน้าอกออกที่ปลายจมูกพุทโธ พุทโธ พุทโธ หายใจยาวคล้ายกับถอนลมหายใจเบาๆทำจิตให้เบิกบานสบายๆโอกาสบุคคลที่จะมานั่งเจริญภาวนานี้หาได้ยากเต็มทีต้องเข้าเขตปรมัตถบารมีคือบารมีบารมีอันสูงยิ่ง ที่สุดแล้วจึงจะสามารถมานั่งกรรมฐานได้ ลำดับต่อไปก็ให้ตัดปริโภทคือความวิตกกังวลน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงคิดไปก็ไม่มีประโยชน์ให้ปล่อยให้การเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามกาลเวลา ช่วงนี้เป็นช่วงเจริญภาวนาให้ตัดออกไปให้หมดบ้านช่องเงินทองคนรักคนชังภาระหนี้สินหน้าที่การงานโรคภัยไข้เจ็บตัดออกไป เพราะส่วนพวกนี้มันเนื่องด้วยขันธ์ห้าทั้งสิ้น ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เป็นตัวพาให้มาเกิด ตราบใดยังเกิดมีร่างกายขันธ์ห้าอีกก็จะทุกข์อยู่ล่ำไป ทุกอย่างยิ่งสังขาราปรมาทุกขาสังขารร่างกายเป็นตัวทุกข์อย่างยิ่ง เกิดตายมานับไม่ถ้วน ชีวิตไม่ได้จบที่ความตาย มันยังมีชีวิตหลังความตายที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด มันไม่จบสิ้น ชีวิตที่จะเวียนเวียนว่ายเวียนเกิดเวียนตาย ทิ้งความความตายทิ้งซากศพไว้ในวัฏสงสารนี้มามากมายเอากระดูกทั้งหมดมากองยังสูงกว่าเขาพระสุเมรุ น้ำตาที่เสียให้ในวัฏสงสารที่เราร้องไห้ทุกภพทุกชาติเอาน้ำตาทั้งหมดมารวมกันยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ร่างกายที่ทิ้งไว้มันมีผืนหนังเพียงผืนเดียวทั้งร่างกาย เลาะหนังออกมาทั้งหมดมาขึงต่อกันยังกว้างใหญ่กว่าแผ่นดินทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกนี้ ท่านแสดงให้เห็นว่าการเวียนเกิดเวียนตายของท้องดวงจิตของเราที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาพาให้มาเกิด มันยาวนานแสนนานนับภพชาติไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อก็ได้มาเกิดพบพุทธศาสนาแล้ว อย่าทำให้เสียชาติเกิด ต้องมาศึกษาว่าชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร วัฏฏะสงสารเป็นอย่างไร สัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเป็นอย่างไร นี่แหละคือความจริงที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมายากยากเย็นแสนเข็ญยาวนานสี่อสงไขยกำไรแสนกัป มาอุบัติตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมาสั่งสอนเรา เป็นสิ่งที่ยากเย็นเหลือเกินที่จะได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ยากเย็นเหลือเกินที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ยากเย็นเหลือเกินที่จะได้มาฟังพระธรรมได้มาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา ส่วนมากจะ ไปเกิดนอกเขตพุทธศาสนา พวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะไปเกิดในจักรวาลอื่น ยิ่งยากยิ่งหนักเข้าไปอีก ถ้าตกนรกโลกัน ยิ่งยาวนานนรกแห่งความมืดบอด เพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ เหตุอากรรมนัตถิสูญยัง โดยพิจารณาเห็นว่าตายแล้วสูญไม่มีบาปไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีวิบาก พวกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นโทษหนักกรรมหนัก เพราะฉะนั้น ได้มีโอกาสเกิดมาพบพุทธศาสนาแล้ว อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้สูญไป ให้บำเพ็ญเพียรทานศีลภาวนาให้ยิ่งยวด โอกาสที่จะมานั่งบำเพ็ญภาวนาก็ยากเหลือเกิน คนส่วนใหญ่บอกไม่มีเวลา แต่มีเวลา ที่จะทำบาปทำกรรม ยึดติดในโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุข เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะได้มาบำเพ็ญเพียรต้องตั้งจิตตั้งใจให้สงบ ดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ การเกิดเป็นทุกข์พิจารณาไปเรื่อย เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ คนรักคนชอบใจก็เป็นทุกข์ ต้องเกิดขึ้นแน่นอน และในที่สุด กรรมสกตาต่างคนต่างก็มีกรรมเป็นของตนเอง ใครทำกรรมใดไว้ก็ได้รับผลกรรมนั้นเอง ไม่มีใครทำกรรมแทนใครได้ ฉะนั้นขอให้ทุกท่าน จงเพียรภาวนา สร้างกุศลความงามความดี ทานศีลภาวนาให้ยิ่งยิ่งโยชน์ขึ้นไป เพื่อเข้าสู่แดนเอกันตะบรมสุข ทุกแม้แต่น้อยนิดไม่มีที่พระนิพพาน หยุดการเกิดตายสืบไปคือพระนิพพาน ดังนั้นบำเพ็ญเพียรจิตไปเรื่อยๆ เพื่อให้จิตปลอดโปร่งสงบด้วยทานศีลภาวนา นั้นลำดับต่อไปให้ดูลมหายใจเข้าออกพุทโธตามที่กล่าวไว้ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา
बुद्धं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।